สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง JT Movie ช่องที่มีการสรรหาหนังมาสปอย คลิปนี้มันคือหนังที่สร้างจากเรื่องจริง A River Runs Through It สายน้ำลูกผู้ชาย เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็คือ เมื่อลูกชายของนักแสวงบุญ ชื่นชอบการตกปลา สองพี่น้องจึงตกปลาตั้งแต่เล็กจนโต แต่พออายุมากขึ้น ผู้เป็นพี่ก็ต้องไปเรียนต่อไกลบ้านเพื่ออนาคตที่ดี ส่วนน้องชายไม่มีความคิดที่จะจากบ้านเกิดไปเลยแม้แต่เสี้ยวเดียว แล้วชีวิตของสองพี่น้องนักตกปลาจะดำเนินไปในทิศทางไหน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงบอกว่ามาจากช่อง JT Movie รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 ณ มอนทานา บาทหลวงคนหนึ่งซึ่งชอบการตกปลาเป็นชีวิตจิตใจ เขาบอกว่าแม้แต่พระเจ้าก็เคยตกปลามาก่อน ครอบครัวของเขามีกันอยู่ 4 คน เขาแล้วก็เมียกับลูกอีก2 เป็นลูกชายทั้งสองคนเลย พี่คนโตมีชื่อว่านอร์แมน ส่วนน้องมีชื่อว่าพอล ในตอนบ่ายผู้เป็นพ่อก็ชอบพาลูกๆมาเดินเล่นริมน้ำ เนื่องจากตระกูลของพวกเขาอาศัยอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำแบล็กฟุต เขาก็คอยพร่ำสอนลูกในแบบของบาทหลวงมาโดยตลอด แล้วก็สอนการตกปลาอีกด้วยเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า สองพี่น้องก็ใช้ชีวิตในแถบบริเวณแม่น้ำนั้นอย่างสนุกสนาน เมื่อได้เข้ามาในเมืองก็ได้เปิดโลกกว้างไปอีก เห็นสิ่งต่างๆมากมาย ทั้งตัวอย่างที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง พวกเขาเห็นคนชกต่อยกัน จึงชื่นชอบและเอาเป็นเยี่ยงอย่าง นอร์แมนเลยมักจะทะเลาะเบาะแว้งกับเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งในวันนี้ก็ต่อยตีกันแบบตัวต่อตัว ทว่าพอก็อยากแจมกับพี่ด้วยซะอย่างนั้น เมื่อเรื่องนี้รู้ไปถึงหูพ่อแม่ พ่อก็บ่นให้สารพัด เอาซะพวกเขาสำนึกผิด วันหนึ่งพอถามพี่ชายว่าอยากเป็นอะไรเมื่อโตขึ้น นอร์แมนก็บอกน้องว่าอยากเป็นบาทหลวงตามรอยพ่อ หรือไม่ก็นักชกอาชีพ แล้วเขาก็ถามน้องขึ้นไป พ่อก็บอกว่าอยากเป็นนักตกปลาอาชีพ แล้วก็นักมวย กระทั่งในปี 1917 สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ลุกลามได้ออกจากป่า ทั้งคนชราและพวกเด็กๆ เมื่อนอร์แมนอายุ 16 ก็มีงานทำ เขาทำงานให้กับกรมป่าไม้สหรัฐ ส่วนพอลทำงานประจำเป็น lifeguard ที่สระน้ำเทศบาลเมือง ซึ่งเขาก็ไม่ลืมที่จะหาเวลาว่างมาตกปลาเหมือนตอนเด็กๆ ในคืนนั้นสองพี่น้องก็ออกมาหาผองเพื่อนแล้วก็สนุกสนานตามประสาวัยรุ่น พอชวนเพื่อนๆไปพายเรือเล่นแถวน้ำตก พวกเพื่อนๆแต่ละคนก็ไม่เห็นด้วย เพราะมันอันตรายเดี๋ยวได้ตายเอาทว่านอร์แมนนั้นก็เห็นด้วยกับพอทำให้ได้เพิ่มมาหนึ่งเสียง จนในที่สุดก็คิดแบบพวกมากลากไป ทุกคนก็เลยยอมเอาด้วย ในเช้าวันนั้นพวกเขาก็เลยนำเรือมา เห็นชัดเจนว่าน้ำตกมันไหลแรงมากๆทำให้คนที่กลัวอยู่แล้วเลยไม่ขอเอาด้วยสองพี่น้องก็เลยได้ลุยกันแค่สองคน เพื่อนทั้งสามก็เลยรีบตามไปดูพวกเขา ด้วยความที่น้ำไหลเชี่ยวกราด เรือก็เลยไปชนกับโขดหินแล้วก็ตอไม้อย่างมากมาย แต่ทว่าสองพี่น้องก็ยังพากันรู้สึกสะใจ บ่งบอกถึงฮอร์โมนอะดรีนาลีนบ้าดีเดือดกำลังพุ่งพล่าน พวกเพื่อนๆพวกเขาจึงมองแล้วก็พากันใจหายใจคว่ำจนในที่สุดก็ไปถึงน้ำตกจนได้ เรือจึงตกลงไป เพื่อนทั้งสามตกใจมากจึงรีบวิ่งลงมาดู แต่ก็ไม่เห็นพวกเขา เห็นแต่เรือที่พลิกคว่ำเพื่อนๆก็อดห่วงไม่ได้จึงพากันรีบออกตามหาด้วยความเป็นห่วง แต่ด้วยความซนของพอจึงแอบมาผลักเพื่อนลงไปในน้ำ เขาและนอร์แมนยังปลอดภัย เขาและเพื่อนคนนี้ก็เลยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ส่วนนอร์แมนนั้นก็มีอาการมึนหัวนิดหน่อย เขาจึงหาที่นั่งพัก เมื่อกลับมาบ้านพ่อก็บ่นให้ที่หายไปทั้งคืน แม่ก็ยิ่งไม่สบายอยู่ ยังจะให้เป็นห่วงลูกอีก ฉะนั้นสองพี่น้องจะต้องไปโบสถ์เพื่อสวดมนต์ขอให้พระเจ้ายกโทษให้ พอก็เลยยอมรับในแบบของลูกผู้ชาย ว่าเขาเป็นคนคิดเรื่องนี้ จากนั้นสองพี่น้องก็หาอะไรรองท้อง นอร์แมนไม่ชอบปลาซาดินมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่พอก็ยังจะคะยั้นคะยอให้พี่กิน นอร์แมนทนไม่ไหวจึงผลักน้องทำให้ทั้งสองต้องชกต่อยกัน แม่ได้ยินเสียงก็เลยเข้ามาดู แม่ห้ามทั้งสองทั้งสองก็ไม่หยุดจนเผลอทำแม่ล้มลงไป แต่ทว่าก็ไม่หยุดอยู่ดี โยนให้อีกฝ่ายว่าทำแม่ล้มเพื่อเป็นการเติมเชื้อไฟใส่กันและกัน จนสุดท้ายแม่ก็ลุกขึ้นได้ แล้วก็บอกว่าแม่ล้มเองไม่มีอะไรแล้ว ทั้งสองก็เลยยอมหยุด และครั้งนี้ก็เป็นครั้งเดียวที่ทั้งสองจะชกต่อยกัน และต่อมาก็ดีกันเหมือนเดิม หลังจากที่ไปโบสถ์มา สามคนพ่อลูกยังคงหาเวลาว่างมาตกปลา ตัวแรกนั้นเป็นของนอร์แมน ซึ่งเขาก็เหลือบไปเห็นพอใช้จังหวะของเขาเองไม่ได้ทำตามที่พ่อสอน บ่งบอกถึงตอนนี้เขาโตพอที่จะมีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้ว และหลังจากนั้นพอก็ได้ปลามาหนึ่งตัว ทั้งสามเลยเอาปลามาอวดอ้างกันว่าใครจะได้ตัวใหญ่กว่า สองพี่น้องก็ได้ตัวเท่าๆกัน ส่วนผู้เป็นพ่อนั้นได้ตัวใหญ่กว่าก็เลยชนะไป ในฤดูใบไม้ผลิปี 1919 นอร์แมนต้องไปเรียนต่อไกลบ้าน ระยะทางถึง 3,000 ไมล์ เขาจึงพลัดพรากจากครอบครัวเป็นครั้งแรก เพื่อเผชิญโลกใบใหม่ เขานั้นก็เรียนบ้างเล่นบ้างเพื่อไม่ให้เครียดมากเกินไป ทั้งชกมวยทั้งเข้าชมรมเล่นไพ่โป๊กเกอร์ โดยที่ไม่เล่นแบบการพนัน ซึ่งเขาก็ใช้เวลา 6 ปีเต็มๆที่อาศัยอยู่ที่ดาร์ตมอนต์ ส่วนพ่อน้องชายเรียนมหาวิทยาลัยอยู่แถวบ้าน ซึ่งเขาก็ยังไม่ยอมทิ้งคันเบ็ด หลังจากที่จบการศึกษา เขาก็ทำงานเป็นนักข่าวที่สำนักพิมพ์เอเลน และย้ายไปอยู่ที่เมืองนั่น ซึ่งเขาก็ยังติดต่อกับครอบครัวอยู่เป็นประจำ กระทั่งฤดูใบไม้ผลิปี 1926 นอร์แมนได้กลับมาบ้านในรอบ 7 ปี พ่อแม่ก็ยืนรอต้อนรับ เมื่อถึงบ้านพ่อก็บอกว่าพอมาไม่ได้ ชีวิตหนังสือพิมพ์มันก็เป็นแบบนี้ วันต่อมานอร์แมนจึงเดินทางไปที่สำนักหนังสือพิมพ์ที่เอเลนซะเลย สองพี่น้องจึงได้เจอกัน พวกเขาก็เลยดื่มฉลองกันพ่อหอมปากหอมคอที่นั่น พ่อถามว่าอยู่โน้นได้ตกปลาบ้างไหม นอร์แมนก็บอกว่าไม่เลย พอจึงชวนไปตกที่แม่น้ำแบล็กฟุตที่เดิม ทั้งสองเลยขับรถออกมานอกเมือง เมื่อนอร์แมนเห็นแม่น้ำก็รู้สึกนึกย้อนวันวาน อากาศดีและบริสุทธิ์เหลือเกิน เห็นชัดเจนว่านอร์แมนจะฝีมือตกมาก ทั้งดูไม่ค่อยออกว่าหมายไหนน่าจะมีปลา พอจึงแนะนำให้เดินลงไปในน้ำอีก หรือไม่ก็ย้ายที่ เขาก็เลยทำหน้าบึ้งใส่น้อง แต่เมื่อพอย้ายที่นอร์แมนก็ทำตามที่พอแนะนำ ทำให้ในท้ายที่สุดเขาได้เจ้าตัวนี้มา จากนั้นหนังก็ตัดมาที่พวกเขาจับกลุ่มนั่งคุยเรื่องเก่าๆกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน แต่เพียงไม่นานพอก็ขอตัว แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าไปไหน พวกเพื่อนๆก็เลยบอกนอร์แมนว่าไปที่โลโล คงไปเล่นไพ่โป๊กเกอร์ ในคืนต่อมาก็มีงานอะไรสักอย่างถูกจัดขึ้น ทุกคนเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน เพื่อนถามนอร์แมนว่านายจำได้สักคนบ้างไหม นอร์แมนก็บอกว่าจำไม่ค่อยได้ ซึ่งเขาก็ปิ๊งสาวคนหนึ่งจึงถามเพื่อนว่าคนนั้นคือใคร เพื่อนก็เลยแนะนำว่าเธอชื่อเจสซี่ ด้วยความถูกใจนอร์แมนจึงเข้าไปชวนเธอเต้นรำ เธอก็เลยขอให้เขาไปเอาเครื่องดื่มมาให้ก่อน คอกำลังแห้ง เขาจึงบริการเธอเป็นอย่างดี ทั้งสองดื่มไปคุยไปจนถูกคอ เมื่อหมดแล้วเขาก็ไปเก็บให้บริการเป็นอย่างดี เธอก็เลยยอมเต้นด้วยในที่สุด แต่ทว่าพิธีกรด้านประกาศว่าจะมีการจุดพลุแล้ว เพื่อนๆของเธอก็เลยชวนไปดูพลุด้วยกันจึงยังไม่ได้เต้น นอร์แมนเซ็งมากเขาหายใจอย่างแรง เช้าวันต่อมาเขาก็หาเบอร์บ้านของเธอมาได้จึงโทรไปหา เขาสารภาพว่าอยากทำความรู้จักกับเธอมากกว่านี้ ทั้งสองก็เลยนัดเจอกันอีกครั้ง เมื่อถึงวันนัดพวกเขาก็ควงกันมาอย่างสมใจมาที่คลับแห่งหนึ่ง ซึ่งพอนั้นนอร์แมนก็ชวนมาด้วยเช่นกัน เขาก็เลยควงแฟนสาวของเขามาด้วย เธอมีชื่อว่าเมเปิลเป็นสาวอินเดียนแดง จากนั้นพวกเขาก็เข้ามาในคลับ เมอร์ฟี่บ่นให้พอว่านายรู้กฎที่นี่ดี พวกอินเดียนห้ามเข้า พอก็เลยซัดไปว่าเขาเป็นพวกนอกรีตไม่สนเรื่องกติกา แล้วก็กุมมือเธอเอาไว้ เมเปิลก็เลยกล้าพูดว่าเธอก็เป็นพวกนอกรีตเหมือนกันกับเขา จากนั้นพอก็ให้เมอร์ฟี่ไปจัดโต๊ะให้สี่ที่ เมอร์ฟี่ไม่พอใจมากแต่ก็ต้องทำ เขาเลยบ่นทิ้งท้ายว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ซึ่งในคลับนั้นพอก็ได้ทักทายกับผู้พิพากษาซะด้วยบ่งบอกว่าเขารู้จักคนเยอะแยะมากมาย จากนั้นทั้ง4คนก็ได้ที่นั่ง แล้วก็พากันดื่มกินอย่างสุขสำราญ เมื่อคุยกันไปคุยกันมานอร์แมนก็รู้ว่าเจสซี่เธอรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของพอซะด้วย ซึ่งมันก็ไม่แปลกเพราะพอนั้นถือว่าเป็นนักตกปลาที่เก่งที่สุดคนหนึ่งและยังเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียง เมื่อเมาได้ที่พอก็เลยชวนเมเปิลไปเต้นรำเพราะเขาเต้นเก่งมาก แถมยังมีท่ายากซะด้วยทำให้คนในร้านนั้นถึงกับตาค้างไปตามๆกัน นอร์แมนก็ไม่รอช้าชวนเจสซี่ไปเต้นด้วยเช่นกัน ครั้งนี้ก็เลยได้สมใจเขาสักที หลังแยกจากกันเขาก็ส่งคำหวานมาเอาใจเธอถึงบ้าน เธอก็ทั้งอ่านทั้งเขิน แต่แล้วในคืนนั้นนอร์แมนก็ได้รับสายจากสถานีตำรวจ นอร์แมนดูร้อนรนมากจึงรีบมาที่สถานี ปรากฏว่ามาประกันตัวพอนั่นเอง ตำรวจบอกว่าไม่จำเป็นต้องประกันตัวแล้ว เขาเอาข่าวตำรวจไปเขียนด่าลงในหนังสือพิมพ์ของเขาเรียบร้อย รีบๆพาเขากลับไปได้เลย นอร์แมนเลยถามว่าเขาทำผิดอะไรมา ตำรวจก็บอกว่าทำร้ายร่างกายคนอื่นฟันหักไป 2-3 ซี่ เหตุเกิดจากเรื่องผู้หญิงอินเดียน ตำรวจบอกอีกว่าเราเคยจับน้องชายของคุณมาตั้งหลายครั้งแล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ทำให้นอร์แมนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก ตำรวจก็ได้บอกต่อว่าเขาชอบเล่นพนันที่โลโลด้วย สุขภาพเขาไม่ดีแน่ถ้าไปที่นั่นบ่อย ตำรวจเตือนด้วยความหวังดี พอคุยกันเสร็จนอร์แมนก็ได้สิทธิ์รับตัวพ่อกลับ ซึ่งในห้องขังเมเปิลเธอก็อยู่ในนั้นด้วย เธอนอนหมดสภาพ โดยที่พอลไม่สนใจเธอเลย นอร์แมนจึงทำหน้าไม่พอใจ ก่อนที่จะอุ้มเธอขึ้นมา แล้วก็พาทั้งสองกลับ ในระหว่างทางเขาก็เทศนาให้น้องชุดใหญ่ ถ้าต้องการเงินก็ให้บอกพร้อมช่วย ไม่ใช่ไปเล่นไพ่มันไม่ดี และอย่าจมอยู่กับอดีตที่มีแต่การรบราฆ่าฟัน เป็นผู้ใหญ่กับเขาสักที ในเช้าวันนั้นก็มีงานรื่นเริงจัดขึ้น ทั้งกีฬาอาหารและดนตรีมีมากมาย พ่อนั้นฝีมือโยนห่วงเขาก็ถือว่าสุดยอดมาก โยนเข้าเป้าอย่างแม่นยำ เพื่อนแม่ก็มาชมว่าทำเยลลี่ได้อร่อยมาก แล้วก็ทักทายนอร์แมนหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน เมื่อเพื่อนแม่ไปแม่ก็บอกว่าลูกสาวเธอสวยมากอยู่ทางโน้นไปทำความรู้จักได้ หากแต่นอร์แมนก็ไม่สนใจ เนื่องจากเขายังมีเจสซี่อยู่ จากนั้นพอก็เดินทางมา แต่ว่านอร์แมนก็ขอตัวทันทีเหมือนไม่อยากคุยด้วย แต่เหตุผลหลักคือเขาต้องไปที่สถานีรถไฟกับครอบครัวเจสซี่เพื่อต้อนรับพี่ชายของเธอที่กลับมาบ้าน และพอสองพี่น้องมองกัน ผู้เป็นพี่ก็ทำหน้าบึ้ง ส่วนน้องก็ยังคงยิ้มให้ทักทาย จากนั้นพอก็ทักทายผู้คนที่งาน แล้วก็มีอุ้มแม่หมุนติ้วๆซะด้วย แล้วเขาก็เข้าไปแจมกับวงปาห่วงของพ่อ ปรากฏว่าฝีมือของเขาก็ถือว่าใช้ได้ แต่ก็ยังไม่ถึงพ่ออยู่ดี ยังไม่เข้าเป้า กระทั่งนอร์แมนมาพบกับครอบครัวเจสซี่ เธอก็แนะนำให้รู้จักแต่ละคน แล้วพอพี่ชายของเธอก้าวเท้าลงรถไฟ ก็สวมกอดกับแต่ละคน เขามีชื่อว่านิว เจสซี่จึงแนะนำให้ทั้งสองรู้จักกัน เมื่อกลับมาบ้านนอร์แมนก็ถามนิวไปตามมารยาทว่าจะพักที่นี่นานแค่ไหน นิวก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน นึกถึงท้องทะเลที่นั่นมาก มีผู้คนโต้คลื่นเยอะแยะมากมาย ซึ่งเขาก็คุยโมว่าตัวเองโต้คลื่นได้ดีมาก เมื่อคุยกันเต็มที่แล้วนิวก็ขอตัวไปนอนพักเอาแรง แต่ก่อนไปแม่ก็แนะนำว่าควรหาเวลาว่างไปตกปลากับนอร์แมนบ้าง นอร์แมนก็เลยถามว่าเคยตกปลาไหม ทุกคนก็เลยตอบแทนนิวว่าแน่นอนเขาเคยตกปลา ใครๆก็เคยตกทั้งนั้น วันศุกร์6 โมงเช้านอร์แมนก็เลยนัดนิวไปตกด้วยกัน เจสซี่ก็เลยแนะนำให้ชวนพอไปด้วยอีกคน ทำให้น้องชายของเธออยากไปด้วยคงจะสนุกน่าดู แต่พวกแม่ๆนั้นก็ห้ามเอาไว้ไม่ให้ไป ปล่อยให้พวกผู้ใหญ่เข้าไปกันก็พอ แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นเจสซี่ก็ให้นอร์แมนตีสนิทกับพี่ชายเธอซะก่อน นอร์แมนกับนิวจึงมาดื่มเหล้าที่บาร์เล็กๆแห่งหนึ่งด้วยกัน จากตอนแรกก็ถือว่าคุยพอสมควร พอได้เหล้าเข้าไปก็ยิ่งคุยเข้าไปใหญ่ เขาคุยโมเรื่องการยิงปืน การล่าสัตว์ดักสัตว์ ซึ่งก็ถูกใจแม่สาวคนนี้เอามากๆ เธอคืออดีตนางงามเมื่อ10 ปีก่อน แต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ผ่านผู้ชายนับร้อย บอกกันว่าที่เธอชนะการประกวดก็เพราะว่ากระโปรงของเธอสั้น วันนี้เธอก็เลยไม่อยากพลาดเหยื่ออย่างนิวจึงเข้ามาตีสนิท แน่นอนว่านิวนั้นไม่ปฏิเสธ นอร์แมนที่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเธอมาบ้าง จึงขอตัวไม่อยู่ขัดขวาง เขาเลยย้ำนิวว่าอย่าลืมเรื่องตกปลาก่อนที่จะออกไป เมื่อถึงวันศุกร์นอร์แมนก็มาชวนพอไปด้วย พอก็ไม่ปฏิเสธเขายินดีทำเพื่อพี่ชาย สองพี่น้องก็เลยมารอที่แม่น้ำแบล็กฟุตที่ที่คุ้นเคย แต่ทว่าก็รอเก้อเพราะนิวไม่โผล่หัวมาสักทีจนเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงเขาจึงปรากฏตัว ปรากฏว่าเมาสะเละ ที่สำคัญคือยังไม่ห่างจากแม่สาวนางงามเลย เธอติดรถมาด้วย นอร์แมนจึงบ่นให้ที่มาสาย นิวก็ยอมรับแล้วก็ขอโทษ นอร์แมนจึงแนะนำให้นิวและพอรู้จักกัน นิวก็เลยจะแนะนำแม่นางงามให้ทั้งสองรู้จัก แต่ทั้งสองก็บอกว่าไม่ต้องเพราะเขารู้จักดี คือต้องบอกว่าสภาพแบบนี้คงตกปลาไม่ได้แน่ๆ เผลอๆอาจจะตกน้ำตาย แต่นิวก็ขอฝืนเพื่อรักษาคำพูดของตัวเองทว่าเมื่อสองพี่น้องเดินทางมาได้สักระยะนิวก็หายไปซะแล้วทำให้พอโมโหเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยอากาศที่ร้อน นอร์แมนเลยบอกว่าไม่ต้องโมโหเดี๋ยวไปตามให้ แต่เขาก็หาไม่เจอจึงกลับมาตกปลาแค่สองคน นอร์แมนได้มาหนึ่งตัวเขาก็เลยมานอนพักเอาแรง ซึ่งเขาก็คิดว่าพอน่าจะได้สัก20 ตัว พอก็เลยเปิดให้ดูปรากฏว่าไม่ได้สักตัวเลย พอบอกให้ลองหานิวดูอีกครั้ง แต่นอร์แมนนั้นก็ไม่ทำ จะช่วยหมอนั่นไปทำไม หมอนั่นไม่ชอบตกปลา ไม่ชอบมอนทาน่า ไม่ชอบฉันด้วย พอก็เลยแนะนำว่าบางทีเขาอาจจะชอบคนที่ช่วยเหลือเขาก็ได้ นอร์แมนที่ได้ยินเช่นนั้นก็คิดได้ ยิ่งเป็นพี่ชายแฟนยิ่งต้องสร้างความสัมพันธ์เอาไว้ จนสุดท้ายพวกเขาก็ได้มาเห็นขวดเหล้าเต็มไปหมด และก็ได้เห็นนิวกับแม่สาวนางงามนอนตากแดดแบบโป๊เปลือย สองพี่น้องจึงแบ่งหน้าที่กัน พ่อจะไปส่งนางแบบ ส่วนนอร์แมนนั้นจะไปส่งนิว ซึ่งตอนนี้นิวใส่เสื้อผ้าไม่ได้ ร่างกายเขาไม่สู้แสงอาทิตย์เพราะอาศัยอยู่เมืองหนาวนานเกินไป หากใส่แล้วจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อน เมื่อมาถึงบ้านแม่เจสซี่ที่เห็นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เลยบ่นว่าคุณทำอะไรกับลูกฉัน นอร์แมนก็เลยให้เหตุผลว่าเขานอนหลับใต้แสงอาทิตย์ เจสซี่ก็ไม่พอใจเช่นกันที่ดูแลพี่ชายของเธอไม่ดีพอ ปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังได้ยังไงกัน นอร์แมนก็เลยอธิบายว่าเขาพาคนติดไปด้วย แต่ก็ยังดีที่ไม่บอกว่าเป็นแม่สาวนางแบบร้อยผัวนั่น เจสซี่ไม่อยากคุยด้วยแล้วจึงไล่เขากลับบ้าน เขาก็เลยขอให้เธอไปส่งที่บ้านเพราะไม่มีรถกลับ เธอก็เลยต้องขับรถไปส่งเขา แต่ในระหว่างทางน้ำก็ทะลักเอ่อล้นข้ามถนน รถข้ามไม่ได้เดี๋ยวพังเอา เจสซี่ก็เลยเหลือบไปเห็นสะพานทางข้ามรถไฟ เลยบอกให้เขากอดแน่นๆ ก่อนที่จะขับขึ้นไปทางรถไฟ นอร์แมนกลัวมากตอนนี้ทางรถไฟสายเก่าแบบนี้รถไฟมาตอนไหนก็ไม่รู้แล้วยิ่งมุดเข้าไปในอุโมงค์แบบนี้เขาก็ยิ่งหวาดหวั่นเข้าไปอีกขืนรถไฟโผล่มาก็มีแต่ตายกับตายและต้องบอกว่าโชคดีมากมายที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่ออกมาจากอุโมงค์เจสซี่ก็ยิ้มและรู้สึกสะใจที่ได้เห็นผู้ชายขี้กลัวเมื่อมาถึงบ้านนอร์แมนนั้นก็สารภาพว่าเขาไม่ชอบพี่เธอเลยแต่ถึงกระนั้นเขาก็ชอบเธอมากและอยากจะพบเธออีกแต่เธอก็ไม่พูดอะไรสักคำได้แต่ยิ้มเขินก่อนที่จะกลับบ้านแต่พอนั้นก็โผล่มาพอดีพอดีเลยขวางทางเอาไว้พร้อมกับถามข่าวพี่ชายเธอเธอก็เลยบ่นให้เขาต่ออีกว่าพวกคุณปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังได้ยังไงพอก็เลยขอโทษไปตามมารยาทในคืนนั้นครอบครัวพวกพระเอกก็ร่วมรับประทานอาหารคุยนู่นนี่นั่นอย่างมีความสุขแต่ทว่าก็ยังไม่ทันได้กินเลยพอนั้นขอตัวไปพบกับเพื่อนเก่าในเมืองสักครู่ทำให้บรรยากาศเสียในทันทีนอร์แมนนั้นก็ดูออกว่าน้องคงไปเล่นการพนันแน่ๆเช้าวันต่อมาบุรุษไปรษณีย์ก็นำจดหมายมาส่งให้นอร์แมนมันเป็นจดหมายที่เขาถูกเชิญไปสอนที่ชิคาโกเขากำลังจะเป็นครูอย่างสมใจแต่เขาก็ยังไม่บอกใครทางนั้น และพอเวลาผ่านไป1อาทิตย์เต็มๆเจสซี่ก็ได้โทรกลับมาหานอร์แมนอีกครั้งเพื่อบอกว่าพี่ชายของเธอจะกลับแคลิฟอร์เนียเขาเลยอยากให้นอร์แมนตามไปส่งด้วยนอร์แมนก็มิอาจปฏิเสธได้จึงมาร่ำลานิวสองคนก็เลยได้ร่ำลากันบ่งบอกว่าตอนนี้นิวยินดีต้อนรับเขาในฐานะน้องเขยแล้วจากนั้นนอร์แมนและเจสซี่ก็ได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งเขาก็เลยอวดเรื่องที่กำลังจะเป็นครูกับเธอเป็นคนแรกเธอนั้นก็ดีใจกับเขามากที่จะได้ไปใกล้ถึงชิคาโกซึ่งเธอก็อยากไปคิดว่าที่นั่นมันคงเป็นสวงสวรรค์เขาเลยบอกเธอว่าไม่แน่ใจว่าจะไปจากที่นี่ได้หรือเปล่านั่นเป็นเพราะว่าเธออยู่ที่นี่นั่นเองทั้งสองก็เลยสวมกอดกันบ่งบอกว่าเธอพร้อมที่จะไปอยู่กับเขาที่นั่นนอร์แมนจึงมาหาพอที่บาร์เพื่อบอกข่าวดีเรื่องที่เจสซี่ยินดีจะแต่งงานด้วยพอก็เลยยินดีกับพี่ชายแล้วก็ชวนไปฉลองที่อื่นต่อแต่ที่แท้พอมีแผนคิดว่าวันนี้นอร์แมนกำลังดวงเฮงก็เลยพามาที่บ่อนโลโลด้วยซะอย่างนั้นแน่นอนนอร์แมนไม่พอใจมากแต่ถึงยังไงก็ยังต้องตามใจน้องชายอยู่ดีเมื่อเข้ามาข้างในพอก็ให้เด็กเสิร์ฟเอาเหล้ามาให้พี่ชายและดูแลเขาให้ดีเพื่อไม่ให้เครียดจากนั้นพอก็เข้าไปหามาเฟียใหญ่ที่กำลังเล่นพนันด้วยกันหากแต่พวกมาเฟียก็ไม่ให้เล่นด้วยเพราะติดหนี้มาเยอะแล้วคงไม่มีจ่ายอีกพอนั้นก็ไม่ยอมออกมาง่ายๆก็เลยถูกลูกน้องของพวกมาเฟียนั้นเล่นงานเอาจึงมีเรื่องชกต่อยกันเมื่อนอร์แมนเห็นเช่นนั้นก็ไม่รอช้าลุกขึ้นจะไปช่วยน้องแต่พ่อก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องห่วงจากนั้นนอร์แมนก็พาน้องกลับซึ่งตอนแรกพอก็เดินออกมาด้วยแต่เมื่อมาถึงรถเขาก็บอกว่าเขาจะยังไม่กลับเพราะมือกำลังขึ้นสัมผัสได้นอร์แมนก็เลยบ่นว่าอยากเป็นหนี้เขาไปจนวันตายหรือยังไงพอก็เลยสวนไปว่านั่นมันหนี้ของฉันเดี๋ยวฉันจัดการเอง นอร์แมนหมดปัญญาที่จะพูดต่อจึงขับรถกลับไปแค่คนเดียวแต่ก่อนที่จะไปพอก็บอกว่าพรุ่งนี้ไปตกปลากันชวนพ่อไปด้วยพอเช้าวันต่อมาเมื่อใกล้ถึงเวลานัดพอก็ไม่โผล่หน้ามาสักที นอร์แมนร้อนรุ่มมากกลัวว่าน้องจะเป็นอันตรายแต่ในที่สุดพอนั้นก็มาถึงจนได้นอร์แมนก็ถึงกับถอนหายใจ ก่อนทานอาหารพ่อก็เลยอยากฟังเรื่องเล่าจากพ่อเพราะเขาชอบเล่าเรื่องตอนครอบครัวจะกินข้าวแต่ว่าวันนี้พ่อก็ไม่มีเรื่องที่จะเล่าสงสัยเมื่อคืนเขาเสียเยอะจนสมองตื้อนอร์แมนเลยบอกว่าเขามีหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องที่ถูกเชิญไปเป็นครูสอนวรรณคดีที่มหาวิทยาลัยชิคาโกเทอมหน้าและเขาก็จะไปที่นั่นเมื่อพ่อแม่ได้ยินเช่นนั้นก็ตื้นตันใจไปตามๆกันพ่อนั้นก็ภูมิใจในตัวพี่ชายมากไม่เสียแรงที่เขามักจะเรียกพี่ว่าศาสตราจารย์อยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งสามพ่อลูกมาถึงแม่น้ำแบล็กฟุตพ่อก็ขอแยกไปตกคนเดียวไปตกที่อื่นปล่อยให้สองพี่น้องตกกันแค่สองคนนอร์แมนเลือกเหยื่อได้ดีมากๆเขาก็เลยตกได้มาหลายตัวตรงกันข้ามกับพอที่ไม่ได้เลยสักตัวเขาก็เลยดูหงุดหงิดเขาก็เลยตะโกนไปถามนอร์แมนว่าพวกมันกินเหยื่ออะไรนอร์แมนเลยบอกว่าเหยื่อชั้นดีเดี๋ยวเอาไปให้พ่อเลยบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวไปเอาเอง เมื่อเอาเหยื่อให้กันนอร์แมนก็ชวนไปชิคาโกด้วยกันระยะทางแค่ 2,000 ไมล์เองสำนักพิมพ์ที่นั่นมีเป็นร้อยพ่อก็เลยให้เหตุผลสั้นๆว่าเขาไม่เคยคิดจะไปจากมอนทานาบ้านเกิดเลยนอร์แมนก็เลยเข้าใจเมื่อนอร์แมนพอใจในปลาที่ได้ก็มาหาพ่อที่แท้พ่อไม่ได้แยกไปตกปลาพ่อแอบมาอ่านพระคัมภีร์นี้เองทั้งสองจึงจ้องไปที่พ่อดูความพยายามของเขาจนในที่สุดปลาก็กินเบ็ดจนได้ซึ่งมันตัวใหญ่มากๆมากจนพอนั้นต้องลงไปสู้กับมันในน้ำอย่างทุลักทุเล แต่มันก็คุ้มค่าเพราะทั้งสวยทั้งใหญ่พ่อเลยชมลูกว่าลูกคือนักตกปลาที่ดีที่สุดนอร์แมนก็เลยถ่ายรูปบันทึกความทรงจำครั้งนี้เอาไว้จากนั้นสามพ่อลูกก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยอย่างสุขใจ แต่เวลาช่างโหดร้ายก่อนที่นอร์แมนกับเจสซี่จะไปชิคาโกไม่กี่วันก็มีจ่าตำรวจคนหนึ่งมาหาที่บ้านพานอร์แมนนั้นไปสถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำทว่านอร์แมนก็ไม่มีอะไรจะตอบเลยจ่าจึงส่งตัวเขากลับมาบ้านเขาก็เลยต้องกลับมาบอกข่าวร้ายกับพ่อแม่ว่าพ่อนั้นถูกทำร้ายจนเสียชีวิตด้วยปืนเขานอนตายในตรอกแห่งหนึ่งเมื่อแม่ได้ยินเช่นนั้นก็ช็อกมากแม่ขอขึ้นไปบนห้องเงียบๆคนเดียวเพื่อทำใจ พ่อก็เลยถามว่ามีอะไรจะบอกพ่ออีกไหมนอร์แมนบอกอีกว่าแขนขวาของเขากระดูกหักละเอียดเลยพ่อก็เลยขึ้นไปบนห้องตามไปปลอบแม่ทั้งๆที่ตัวเองก็เสียใจไม่แพ้กันซึ่งก็แน่นอนต้องเป็นฝีมือของพวกมาเฟียเจ้านี้แน่ๆแล้วพอเวลาล่วงผ่านไปหลายปีพ่อก็ยังคงอยู่ในใจพวกเขาตลอดเวลา พ่อเทศในโบสถ์วันนี้เรื่องที่มนุษย์กับความตายอยู่ใกล้กันแค่เอื้อมมือก็บ่งบอกว่าเขาคิดถึงลูกชายมากนอร์แมนกลับมาบ้านก็นั่งฟังอยู่ใกล้แม่ซึ่งเจสซี่นั้นก็มาพวกเขาให้กำเนิดบุตรตัวน้อยๆ2คนชายหญิง หลังจากที่พ่อเทศจบนอร์แมนก็นึกถึงภาพวันๆกับน้องชายเรียกได้ว่าซึ้งกันจนน้ำตาคลอเลยทีเดียว หลายปีผ่านไปเมื่อนอร์แมนเข้าสู่วัยชราเขาก็ได้กลับมาตกปลาที่แม่น้ำแบล็กฟูดอีกครั้งซึ่งในตอนนี้เจสซี่ก็ตายจากเขาไปแล้วแต่เขาก็ยังต้องอยู่ต่อไปตราบที่หัวใจยังคงเต้นอยู่ แม้มือมันจะสั่นแค่ไหนเขาก็ยังอยากที่จะลองตกปลาดูอีกครั้งและในช่วงที่อยู่ตามลำพังริมน้ำอย่างนี้มันก็เตือนให้เขานึกถึงความทรงจำเก่าๆแล้วหนังก็จบลงไป และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 7.2 เต็ม 10 คะแนน ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ JT Movie ท้ายที่สุดนี้ สวัสดีครับ